สวัสดีครับโอเค
สวัสดีค่ะ
วันนี้จัดกันแบบง่ายๆเลยขอแบบ สามสิบ นาทีเท่านั้นนะครับเป็นแบบ
สวัสดีค่ะ
คาร์ดิโอ BLAST ท่าแรกครับ
ภาพชัดสัญญาณชัดไหมพิมพ์มาก่อนเลยท่านผู้ชมค่ะคุณเป้ค่ะ
basic
ชัดไหมคะ
basic ฮะ
เออ
ต่อด้านหลังเลยจ้ะ
เออ เออคึกกันค่ะคึกหน่อยค่ะค่ะ โอ้ วู้ วู้
ด้านข้างเข้างี้
เออ เพลงนี้โค้ชชอบมากเหมือนเราวัยรุ่นเลยเข้าเทค
ไอเมียขึ้น
เก่งหน้าท้องนะคะเก่งหน้าอกด้วย โยกวู้
โอ้โหเพลงมันปะ
เออเพลงมันนี่ทำให้เรามันไปด้วยนะคะ
ตั้งฉาก
อ่ะ
ถูกอ่ะ
อ่ะโอ้
คนละมือนะ
วู้ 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 วู้
อ่ะเมียขึ้น ขากลางๆนะอย่าขาหุบ แหกๆหน่อยอ่ะเหมือนขึ้นขาย่างอ่ะ ไปทางขวานะดิให้ผัว
ไป ชูกระแตะขาไปด้านหลังค่ะ
โอ้ยเหนื่อยนะผัวต้องมาพักเนี่ย
อ้าว
เอามาสิเมียมึงทำอะไรอยู่เนี่ย กูต้องให้มึงด่ากูดู ยกขึ้น ขอบคุณนะครับที่ชมผมว่าน่ารักสุดๆหายากครับผัวแบบนี้
อ่ะ
ยกดัมเบลครับ
สองแนบลำตัวนะ สองแนบลำตัวค่ะ คิงคองมาแล้วทุบอกเออทุบอก
ถ้าพ่อเธอไม่ตายนะฉันด่าพ่อเธอแล้วขึ้นมาเลย ทำท่าผีกองกอยอย่างนี้ เหมือนกระโดดเชือกครับแต่ไม่ต้องกระโดด
เตะขาไปด้านหลังค่ะเหงื่อมาท่วมแล้วนะตอนนี้ ใครเหงื่อท่วมบ้าง
เหงื่อออก เหนื่อยที่อะไรรู้ป่ะเมีย
เหนื่อยที่พูดมากเนี่ยแหละ
เหนื่อยที่ speed
หมุนหมุนหมุนค่ะ
ผัวที่ช่วยเมีย
คึกคักกันหน่อยค่ะ
ผัวที่ช่วยเมียทำมาหากินเนี่ยมันหายาก
วู้วู้
สุดยอดอะ เวลาใส่ก็ใส่เต็ม ตอน
ใส่อะไรคะ
ตอนนอนกับเมียก็ท่านี้
สวัสดีค่ะทุกคนเลยใครเข้ามาใหม่ก่อนห้าให้คนนิดนึงนะ
ไตเสร็จทำงานครับไตเสร็จทำงาน
จะได้ อ่าเก่งหน้าท้องเก่งแขนไว้ด้วยนะตอนทำ จะได้ สวัสดีค่ะคุณทุกคนเลยนะคะพิมพ์เมนต์กันมานิดนึงโค้ชทักทายนะคะไม่ต้องเขิน
อีเมียยกจากด้านข้าง
ศอกแนบลำตัว ยกไป
มาสลับขึ้นมา ทำถูกแล้วขึ้น สวยยกขึ้นหัวไหล่ทำงาน
เมื่อยไอ้ตรงขาเนี่ยแหละไอ้มือไม่เท่าไหร่ จัดให้เขาหน่อยนะคะไม่งั้นแรงไม่มีแหงไม่มีแหงค่ะ
เออช่วยคุณค่าผัวด้วยไม่ใช่ตะดา
โอ้ยคุณลมิตา บอกกดแชร์ไว้แล้ว เออ ด้านข้างด้านหน้า
ผอมแบบไม่ได้ออกได้ไหมเมีย
ได้ จริงๆโค้ชอ่ะ มีโปรแกรมซ้ายขวาซ้ายขวา
ได้แล้วขึ้น
ขวา
โอ้ย
ซ้ายขวา
ดีเนี่ยมีสองคน ก็มีคนเดียวเหนื่อยชิบหายเลยเนี่ย ดูผัวทำท่าสวยก็เมียเยอะเรียนรู้หน่อยเมีย ไม่ใช่เอาแต่ใช้ตังค์
โค้ชแจ็คฟิตหน้าดูเลยจ้า
จำไว้นะอีเมียไม่ใช่แต่ใช้สวยนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะคะขอบคุณทุกคนที่อยู่ไปจนจนจบเลยนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะฝากติดตามนะคะ
อืม